สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณกำลังรับชมรายการ TNN Tech Reports Weekly นะคะ ในขณะที่ทุกวันนี้ค่ะ เรามีน้ำดื่มน้ำใช้น้ำสะอาด เอาไว้อุปโภคบริโภค แต่อีกหลายพื้นที่ทั่วโลกค่ะ ต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์การขาดแคลนน้ำสะอาด ปัญหานี้นะคะก็ทำให้มีกลุ่มคนมากมายค่ะ พยายามจะคิดค้นวิธีผลิตน้ำสะอาดแบบยั่งยืน ด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ วันนี้ Tech Report นะคะได้รวบรวมเทคโนโลยีนวัตกรรมที่น่าสนใจจากทั่วโลกเกี่ยวกับการผลิตน้ำมาให้ทุกคนได้ติดตามกันว่า เทคโนโลยีและนวัตกรรมเหล่านี้จะเข้ามาแก้ไขปัญหาและวิกฤตการณ์นี้ได้อย่างไรค่ะ
โลกกำลังขาดแคลนน้ำสะอาด ประชากรกว่า สองพัน ล้านคนต้องเผชิญกับวิกฤตน้ำ สาเหตุหลักของการขาดแคลนน้ำมาจากภาวะโลกร้อน ขยะที่ล้นเอ่อ และน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่ได้รับการบำบัดอย่างถูกต้อง ทั้งหมดนี้ทำให้แหล่งน้ำธรรมชาติต้องปนเปื้อน คิดดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อปริมาณน้ำสะอาดลดลง แต่ความต้องการบริโภคน้ำกลับเพิ่มสูงขึ้น หากเรายังคงนิ่งเฉย สงครามแย่งชิงน้ำสะอาดจะเกิดขึ้นอีกไม่ช้า เพื่อไม่ให้เกิดหายนะกับโลกมากไปกว่านี้ นักวิจัยและบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆ จึงพัฒนานวัตกรรมผลิตน้ำสะอาดที่ยั่งยืน ให้ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงน้ำสะอาด ในขณะที่กระบวนการผลิตน้ำก็ต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และไม่จำเป็นต้องใช้ต้นทุนสูงเสมอไป เริ่มต้นด้วยนวัตกรรมตัวแรก เครื่องกรองน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ หรือ Solar Desalination Skylight ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบของดีไซเนอร์ชาวนิวซีแลนด์ที่ชื่อว่าเฮนรี่ กอเกิล โดยเครื่องกรองน้ำชนิดนี้ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อคนในชุมชนที่ชายฝั่งทะเลของประเทศชิลีค่ะ แม้ว่าพวกเขาจะมีน้ำมากมาย แต่น้ำที่นั่นกลับใช้ดื่มไม่ได้ เนื่องจากมันเค็มเกินไป ซึ่งนอกจากจะใช้กรองน้ำทะเลให้กลายเป็นน้ำดื่มสะอาดได้ถึง สี่ร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร หรือประมาณ สอง แก้วต่อวันแล้ว เจ้าเครื่องนี้ยังสามารถใช้เป็นโคมไฟให้แสงสว่างจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้อีกด้วย แถมยังติดตั้งในบ้านได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ ส่วนหลักการการทำงานของเครื่องก็ไม่ซับซ้อน แค่ใส่น้ำทะเลที่เก็บมา ผ่านสายเล็กๆเข้าไปที่ตัวโคม จากนั้นก็รอให้เกิดกระบวนการระเหยของน้ำ ผ่านความร้อนจากแสงอาทิตย์ จะเห็นได้ว่ามีไอน้ำขึ้นมา และน้ำควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำ แค่นี้ละค่ะ เราก็จะได้น้ำจืดสะอาดที่ดื่มได้และในเวลากลางคืน ความเค็มที่เหลือจากการกรองน้ำทะเล ยังนำไปสร้างประจุไฟฟ้าสำหรับหลอดไฟ ให้แสงสว่างในยามค่ำคืนได้อีก เรียกว่าเป็นกระบวนการผลิตที่คุ้มค่าสองต่อเลยทีเดียวค่ะ คราวนี้มาดูที่สิงคโปร์ประเทศเพื่อนบ้านของเรากันบ้างนะคะ เนื่องจากเกาะสิงคโปร์มีพื้นที่จำกัด ทำให้มีแหล่งกักเก็บน้ำไม่เพียงพอต่อการบริโภค จึงทำให้ครั้งหนึ่งประเทศนี้ต้องเผชิญกับวิกฤตการขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรง จนถึงขั้นขอซื้อน้ำจากมาเลเซียเลยทีเดียวค่ะ แต่ปัญหานี้ทางรัฐบาลของสิงคโปร์ก็ได้ทำการจัดการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตาม ยังมีผู้ที่คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆในการผลิตน้ำสะอาดออกมาอยู่เสมออย่างต่อเนื่องค่ะ ดังเช่นทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ที่กำลังพัฒนาแอโรเจล แอโรเจลมีส่วนประกอบสำคัญเป็นโพลิเมอร์ ใช้ดูดซึมโมเลกุลของน้ำในอากาศที่กลั่นตัวออกมา จนกลายเป็นน้ำดื่มโดยไม่ต้องพึ่งพาพลังงานใดๆ คล้ายๆกับฟองน้ำนี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าไม่จำเป็นต้องบีบเท่านั้นเอง และถ้าเวลาที่อากาศชื้นๆ แอโรเจลขนาดเพียง หนึ่ง กิโลกรัม จะสามารถผลิตน้ำได้ถึง สิบเจ็ด ลิตรต่อวันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเพียงพอต่อความจำเป็นในแต่ละวันอย่างแน่นอน แม้ว่าแอโรเจลจะยังอยู่ระหว่างการพัฒนา แต่ทีมนักวิจัยเขาก็เชื่อว่าด้วยนวัตกรรมนี้จะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำได้ในอีกหลายๆประเทศค่ะ อิสราเอลเป็นหนึ่งในประเทศที่ต้องเจอกับการขาดแคลนน้ำสะอาด เนื่องจากสภาพอากาศแห้งแล้ง และมีพื้นที่กึ่งทะเลทราย แต่ปัญหานี้ก็แก้ไขได้ด้วย Genius นวัตกรรมที่ใช้เทคโนโลยี เอ ดับเบิลยู จี หรือ Atmospheric Water Generator เข้ามาช่วย พัฒนาโดยบริษัทสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า WaterGen ค่ะ Genius ใช้หลักการดึงความชื้นในอากาศแล้วเปลี่ยนให้เป็นน้ำ โดยตัวเครื่องยังสามารถฟอกอากาศเพื่อแยกเอาฝุ่นและสิ่งสกปรกออกได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งเขาว่ากันว่าน้ำที่ได้จากเครื่องนี้มีรสชาติสดชื่น คล้ายกับน้ำฝนเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังสามารถผลิตน้ำดื่มได้ทั้งร้อนและเย็น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทางบริษัทวางแผนว่าจะนำเทคโนโลยีของพวกเขาไปประยุกต์ใช้ติดตั้งไว้ในรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฮโดรเจน ซึ่งก็จะช่วยผลิตน้ำได้ตามระยะการเดินทางของรถค่ะ จะเห็นได้ว่านวัตกรรมในการผลิตน้ำดื่มเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาด จะเป็นการแปลงความชื้นจากอากาศมากลั่นเป็นน้ำซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งนวัตกรรมใหม่ๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาคุณภาพน้ำให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้มีน้ำสะอาดบริสุทธิ์ไว้ดื่มกิน แต่อย่างไรก็ตาม วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อันเป็นต้นเหตุที่แท้จริงของปัญหานี้ นั่นก็คือการดูแลโลกของเรา ลดขยะ ลดสภาวะโลกร้อน เพราะทุกคนบนโลกนี้ควรมีสิทธิ์เข้าถึงน้ำสะอาด เพราะน้ำเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ดังนั้นมนุษย์ทุกคนจึงควรที่จะมีสิทธิ์ในการบริโภคน้ำที่ได้คุณภาพอย่างเท่าเทียมกัน และเพียงพอต่อความต้องการ อันเป็นไปตามกฎกติการะหว่างประเทศที่หลายประเทศทั่วโลก รวมถึงไทย ร่วมลงนามเอาไว้
ดูจบแล้วไม่ใช่แค่ความรู้ค่ะที่อยากให้ทุกคนได้กลับไปในวันนี้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยากให้ทุกคนได้ตระหนักถึงการแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันค่ะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนก็ได้อย่างเช่นการประหยัดน้ำค่ะ พักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับ ecolotech
ธุรกิจน้ำดื่มนั้นตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ ประเทศในโลกมองว่ามันเป็นธุรกิจที่สร้างมลพิษ
น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับร่างกายนะคะ ซึ่งนอกจากในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลที่ต้องเจอกับปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดแล้ว คนในเมืองในจังหวัดใหญ่ๆ การจะหาน้ำดื่มที่สะอาดเนี่ยก็ต้องไปซื้อน้ำที่บรรจุอยู่ในขวดพลาสติก ซึ่งก็จะกลายเป็นปัญหาขยะพลาสติกล้นโลกตามมาอีกค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะพาไปรู้จักกับ ecolotech เป็นเครื่องกรองอากาศให้เป็นน้ำ เป็น Tesla แห่งวงการน้ำดื่ม ที่นอกจากคุณจะได้น้ำดื่มที่ไม่มีการปนเปื้อนแล้วนะคะ ยังช่วยลดเรื่องของขยะพลาสติกอีกด้วยค่ะ
ecolotech เป็นสตาร์ทอัพสัญชาติไทยก่อตั้งโดยคุณภาคภูมิมหสิทธิ์ หรือว่าคุณบ๊อบบี้ค่ะ คุณบ๊อบบี้เป็นผู้ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการลดขยะพลาสติกที่มาจากขวดน้ำ รวมถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำในชุมชนห่างไกล ไปจนถึงแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนสารเคมีต่างๆ
การเริ่มต้นของเราเราเริ่มต้นจากการต้องการลดการใช้ขวดน้ำพลาสติกในเมืองนะครับฉะนั้นพอเรา study ลงไปลึกๆแล้วเนี่ยเราพบว่าคนไม่เชื่อในการดื่มน้ำโดยตรงจากท่อประปานะครับก็เลยไปซื้อน้ำขวด แต่ว่าเขาลืมไปว่าในขวดพลาสติกมันมีสารไมโครพลาสติก ถ้าเกิดเราต้องการจะให้คนเนี่ยลดปริมาณดื่มน้ำจากขวดเนี่ยเราจะต้องมีทางเลือกอีกทางเลือกให้เขา ธุรกิจน้ำดื่มนั้นตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ ประเทศในโลกมองว่ามันเป็นธุรกิจที่สร้างมลพิษถ้าประเทศของเราไม่มีการจัดการระบบขยะที่ดีเนี่ย พวกนี้จะกลายเป็นขยะที่ล่องลอยอยู่ในทะเลอยู่ในแม่น้ำในบางประเทศเนี่ยเขาเริ่มออกกฎหมายไม่ให้มีขวดน้ำพลาสติกขายในร้านอาหาร แล้วก็จำกัดการผลิตขวดน้ำพลาสติกออกมาเรื่อยๆ ฉะนั้นพอยคือว่าเราควรจะมีบางสิ่งที่ดีกว่าให้คนใช้แทนขวดน้ำพลาสติกหรือเปล่า
จริงๆก็เห็นบริษัทน้ำดื่มหลายบริษัทเหมือนกันที่เขาพยายามเปลี่ยนตัวเองด้วยการใช้ขวดที่สามารถย่อยสลายได้ หรือว่าก็พยายามเปลี่ยนจากขวดพลาสติกไปเป็นขวดกระดาษ
มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุต้นเหตุก็คือว่าการที่เราสร้างโรงงานผลิตขวดมี transportation ไปถึงคนกระบวนการทั้งหมดจะสร้างคาร์บอนทั้งหมดเลย
จากความต้องการที่อยากจะช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงพัฒนานวัตกรรมผลิตน้ำดื่มจากโมเลกุลอากาศ โดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งน้ำเลย และยึดแนวทางการพัฒนาแบบยั่งยืน ให้สอดคล้องกับแนวคิด Zero Waste หรือแนวคิดขยะเหลือศูนย์ เพื่อช่วยลดขยะตั้งแต่ต้นทาง ไปจนถึงกระบวนการการกำจัดขยะที่เหลือให้มีประสิทธิภาพที่สุด
ecolotech อ่ะเขาจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ยังไง
คืออันแรกก็คือก็ต้องออกแบบระบบการผลิตน้ำที่ดีก่อนนะครับเราจะต้องได้น้ำที่ดีที่ไม่ปนเปื้อนนะครับแล้วก็อันที่สองคือว่าเราต้องสร้างระบบที่ทำให้คนเข้าถึงน้ำดื่มได้ง่ายโดยราคาที่ไม่แพงนะครับแล้วก็มีการดูแลระบบถ้าเราสามารถที่จะมีเครื่องกรองน้ำที่ดีนะครับเราจะลดขวดน้ำพลาสติกได้เยอะมากผมยกตัวอย่างในประเทศเกาหลีนะครับเวลาเราเข้าไปในร้านอาหารประเทศเกาหลีเนี่ยเขาจะไม่เสิร์ฟน้ำดื่มใส่ขวดพลาสติกเขาจะมีเครื่องกรองน้ำอย่างดีนะครับแล้วก็ใส่เหยือกมาอย่างสะอาดแล้วก็วางบนโต๊ะให้แล้วสามารถจะดื่มได้เลยโดยไม่แบบไม่ต้องไม่ไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้ก็คือเป็นโมเดลที่ดีขณะที่บ้านเราเนี่ยเรากังวลทุกครั้งที่คนเอาน้ำใส่เหยือกมาวางบนโต๊ะ
ค่ะ
นึกออกไหมฮะแต่ว่าเราจะอาจจะไม่กังวลในเวลาเราอยู่ในโรงแรมห้าดาว
อ๋อ
โดยกระบวนการผลิตน้ำสะอาดของ ecolotech เริ่มจาก ระบบจะดึงโมเลกุลน้ำที่ล่องลอยอยู่ในโอโซนอากาศ มาจัดเรียงตัวใหม่ภายใน Air Molecular Condenser เพื่อให้เกิดการรวมตัวกันเป็นหยดน้ำใสบริสุทธิ์ภายในเวลา สิบห้า นาที ในทุกขั้นตอนจะผ่านกระบวนการกรองทำความสะอาด แปด ขั้นตอนจาก Super Filters ตามมาตรฐานเยอรมัน และกำจัดเชื้อโรคด้วยแสงอัลตราไวโอเลตน้ำที่ได้จึงเป็นน้ำสะอาดไม่ผ่านกระบวนการสารเคมี เช่น คลอรีน สารตกค้าง และสารโลหะหนักต่างๆ ที่ปนเปื้อนจากแหล่งน้ำทั่วไป พร้อมทั้งได้รับการรับรองค่ามาตรฐานจากประเทศสหรัฐอเมริกา ยุโรป และญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ
ลองดื่มสิครับว่าน้ำรสชาติเป็นยังไงครับ
ได้เลยค่ะ texture เป็นแบบที่คุณบ๊อบบี้บอกเลยค่ะ มันมันมีความแบบนุ่มอะละมุน มีความรู้สึกเหมือนเป็นโมเลกุลน้ำเล็กๆๆๆๆๆอยู่ในปาก
ใช่ครับมันจะไหลผ่านเข้าไปในร่างกายได้เร็วมากนี่คือหลักการเดียวกับการทำให้เกิดฝนแต่เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
อืม
และผลิตน้ำแบบน้ำฝนออกมา
ค่ะ
โดยใช้กระบวนการแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการฆ่าเชื้อโรคว่าจัดการมัน
แต่การเปลี่ยนอากาศมาเป็นน้ำอะค่ะกับสภาพอากาศมลพิษมลภาวะของประเทศไทยที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า แบบนี้น้ำที่เรากินเข้าไปมันไม่ปนเปื้อนเหรอคะ
คือเครื่องของเราเนี่ยมันมีระบบฟอกอากาศเราฟอกอากาศให้ให้สะอาดเหลือแต่ความชื้นในในอากาศนะครับแล้วเอาอากาศพวกนั้นมาทำน้ำพอเราได้น้ำแล้วเราเอามากรองอีก แปด ขั้นตอนนะครับในขั้นตอนเนี่ยอาจจะมี อาร์ โอ ด้วยฉะนั้นอ่ะ อาร์ โอ เนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน
อืม
ซึ่งเล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อีกประมาณหมื่นเท่าฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่อง
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ
จริงๆ แล้วเครื่องกรองน้ำจากอากาศไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่นะคะ แต่เป็นเทคโนโลยีที่เริ่มต้นขึ้นจากไอเดียของ นาซา ที่ต้องการหาแหล่งน้ำดื่มให้กับมนุษย์บนดาวอังคาร ทีมวิศวกรของ นาซา จึงได้พัฒนาเครื่องมือที่ช่วยเปลี่ยนอากาศให้เป็นน้ำ ซึ่งช่วงแรกๆ ก็ถูกนำไปแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในแอฟริกา
ใช่ครับ คือ ecolotech เนี่ยเราอยากจะเป็นแบรนด์จากประเทศไทยที่มาแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม เราต้องการให้เทคโนโลยีของเราแก้ปัญหาคนได้จริง ว่าเราต้องการที่จะหนึ่งเราสามารถที่จะลดปัญหาขยะโลกได้ อันที่สองเราเอาเทคโนโลยีเนี่ยไปแก้ปัญหาให้คนจนได้ ซึ่งเราก็อยากจะให้เราเป็นบริษัทที่ประชาชนชาวโลกหลงรักมากกว่าชื่นชมนะครับ
นอกจากจะเป็นแบรนด์เทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้ว คุณบ๊อบบี้ยังได้บอกกับเราอีกด้วยค่ะว่า ecolotech นั้นเปรียบเสมือนกับ Tesla แห่งวงการน้ำดื่ม ที่จะมา disrupt ระบบน้ำดื่มที่สร้างมลภาวะให้กับโลกใบนี้ เพราะนวัตกรรมของเขาไม่ได้มีแค่ประโยชน์ แต่ยังเน้นเรื่องของดีไซน์ที่สวยงาม ดังนั้นเขาจึงให้นักออกแบบชื่อดังระดับโลก เจคอบ เจนเซน ที่มีผลงานกับแบรนด์ชั้นนำมากมายมาช่วยออกแบบให้โดยปลายปีนี้ ecolotech จะเปิดตัวเครื่องรุ่นใหม่ที่ผลิตเองทั้งหมด ด้วยการใช้เทคโนโลยีจากประเทศเกาหลีใต้ และตั้งเป้าสู่การเป็น global brand ภายใน สิบ ปี ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการคัดเลือกนักลงทุน ที่จะก้าวมาสู่การทำธุรกิจที่ยั่งยืนต่อโลกใบนี้ ร่วมกัน
สุดท้ายก็อยู่ที่คุณละค่ะว่าคุณจะเลือกเดินทางไหนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่จำเป็นต้องเลือกเลยก็คือว่าทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการลดมลภาวะลดขยะให้กับโลกใบนี้ได้ค่ะ ช่วงหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเชฟโบ เชฟเจ้าของร้านอาหารไทยระดับมิชลินสตาร์นะคะ ซึ่งมีการดูแลร้านให้เป็น Zero Waste ตั้งแต่ต้นน้ำจนไปถึงปลายน้ำเลยทีเดียว ตั้งแต่นาทีแรกค่ะที่เราอยู่ด้วยกันมาเราอยู่กันที่ร้านอาหารไทยโบราณนะคะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารไทยที่ติดมิชลินสตาร์ด้วยค่ะ แล้วก็นำอาหารไทยแบบดั้งเดิมนะคะ มาผสมผสานวิธีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดคุยถึงเรื่องรสชาติอาหาร เพราะที่นี่ยังมีอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจก็คือเรื่องของแนวคิด Zero Waste เพื่อที่จะลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นจากกระบวนการต่างๆ นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นที่นี่ ยังเป็นเจ้าของเครื่อง ecolotech ตัวจริงเสียงจริงด้วย จะมีวิธีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการลดขยะอย่างไรไปติดตามได้เลยค่ะ
คุณดวงพรทรงวิศวะหรือเชฟโบ ผู้ก่อตั้งร้านโบลาน ร้านอาหารไทยสูตรชาววังที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เธอคือเชฟหญิงจากประเทศไทยที่ไปเฉิดฉายอยู่บนสารคดีชื่อดัง Chef's Table ของ Netflix ซึ่งนอกจากการนำเสนอรสชาติอาหารที่โดดเด่นแล้ว เธอยังต้องการให้ร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ของเธอ เป็นร้านอาหารปลอดคาร์บอน และพยายามลดขยะในทุกกระบวนการผ่านแนวคิด Zero Waste และนั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่เธอเลือกผลิตน้ำจากโมเลกุลอากาศ
โบเป็นหนึ่งคนที่โหยหาน้ำฟรี เพราะเราเชื่อว่าน้ำฟรีเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ถ้ากลับไปดูในประวัติศาสตร์เงี้ยค่ะ จะไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนอะน้ำมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่คนใช้กินใช้ดื่มได้ การเอาน้ำมาบรรจุขวดทำให้น้ำกลายเป็น commodity กลายเป็นสินค้า หนึ่งราคาไม่ถูก สองสร้างขยะมหาศาล เราอาจจะ มีวิธีที่ดีกว่าในการกินน้ำโดยไม่ต้องพึ่งโรงงานผลิตน้ำ โบเลือกใช้ ecolotech ในร้านเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะได้น้ำที่มีคุณภาพ โบทำเรื่องน้ำกับเรื่อง Single Use Plastic ในร้านนะคะ มานานระดับหนึ่งแล้วสัก แปด ปี สิบ ปีแล้ว แล้วเราก็พยายามหาแหล่งที่มาของน้ำที่ดีกว่าน้ำประปาแล้วเอามากรอง เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่สะท้อนให้เห็นว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตแบบรักสิ่งแวดล้อมได้ โดยที่แบบจริงๆเราไม่ได้ยากเกินไปนัก แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วย โบราณเนี่ยเป็นร้านที่เราดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ต้นจนจบด้วยคำคำเดียวเลยคือถ้าเราไม่ดูแลสิ่งแวดล้อมอ่ะเราจะเอาอะไรกิน <laughs> เราจะหาของกินที่ดีจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเป็นไปไม่ได้ ตราบใดที่เรายังอยากจะกินของดีอยู่ เราจะต้องดูแลสิ่งแวดล้อม เราก็เลยดูย้อนกลับไปกระบวนการตั้งแต่ต้นเลยว่าเราทำอะไรได้บ้างในความสามารถของเรา เราเลือกว่าถ้าเราจะส่งของกัน ขอเป็นพลาสติกที่ใช้ซ้ำไม่ใช่ใช้แล้วทิ้งได้ไหมหรือเรามีอย่างอื่นที่เอามาทดแทนแบบนี้ได้ไหม วิธีการจัดการขยะง่ายที่สุดคือทำให้มันไม่มีขยะจะได้ไม่ต้องไปจัดการมัน
เชฟโบเลือกที่จะนำของเสียกลับมาใช้ใหม่ ทำให้ขยะหมดไปโดยไม่ต้องรอรถขยะมาเก็บทุกวัน
คือเราใช้ความ low-tech เพราะว่ามันต้องจัดการง่าย ราคาไม่แพง สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ที่อื่นได้ด้วย นอกเหนือจากที่เราจัดการด้วยความ low-tech ไม่ได้ อย่างเช่นเราทำกองปุ๋ยเปิดในโบราณไม่ได้ เพราะเราอยู่ในทองหล่อเลยเนี่ย หนูก็มา แมลงสาบก็มา เราก็พึ่งเทคโนโลยี เราก็ใช้ closed loop system ในการทำย่อยสลายขยะ
แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะที่ร้านยังได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้เพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทน
เราไม่ได้ดูเรื่องการจัดการขยะอย่างเดียวเราดูเรื่องการจัดการพลังงานในร้านด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ประมาณ สิบเจ็ด กิโลวัตต์ เอาไว้บนหลังคา คือถามว่ามันพอใช้ไหมในร้านมันไม่พอแน่นอน แต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีทางเลือกในพลังงาน คือสุดท้ายแล้วจริงๆเราอยากจะพึ่งพาตัวเองในเรื่องของในเรื่องของทุกเรื่องเลย พลังงานก็เป็นเรื่องนึงที่เราอยากจะพึ่งพาตัวเอง อย่างยุคโควิดทุกคนซื้อของกลับบ้านกิน การซื้อของกลับบ้าน การ take away delivery ทุกอย่างที่นี่เราใช้เป็นปิ่นโตที่เวียนกลับมาล้าง แล้วก็ใช้ใหม่ได้ หรือแม้แต่กระทั่งลูกค้ากินข้าวไม่หมดที่นี่ ลูกค้าอยากเอากลับบ้านอ่ะ ก็จะต้องใส่ปิ่นโตไป เราไม่ใส่กล่องให้ เพราะว่าโบเข้าใจและโบรู้ว่าประเทศไทยอ่ะมันมี biodegradable และ biocomposable plastic สุดท้ายไปจบที่ landfill ปริมาณที่ได้เข้าไปในโรงรีไซเคิลจริงๆ กับปริมาณที่ใช้อะมันต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ไปถึงโรงรีไซเคิลก็อย่าไปใช้มันดีกว่า
ด้วยวิธีคิดและกระบวนการการจัดการที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำของร้านโบราณ ทำให้สิ่งที่ลูกค้าได้กลับไป ไม่ใช่แค่ความประทับใจในรสชาติอาหารอย่างเดียว แต่ยังได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
การที่คนคนหนึ่งมากินโบราณมื้อหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เขาอร่อยอย่างเดียวจริงๆ เขาได้สนับสนุนเกษตรกรรายย่อย เขาได้เกื้อกูลชาวประมงพื้นบ้าน เขาได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทย เขาเป็นส่วนหนึ่งของการลดละเลิกการใช้พลาสติก แล้วเขาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันเรื่องการใช้เทคโนโลยีสะอาด เขาอาจจะไม่ได้พลังงานสะอาดโดยตรงของเขา แต่อย่างน้อยเขารับรู้ แล้วเขาก็ยังจะสามารถไปต่อยอด ถ้าเขาอยากจะไปต่อยอดได้อีก
Zero Waste ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่เราจะทำค่ะ แค่เพียงนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ พื้นฐานทั่วไปมาประสานกับเทคโนโลยี เท่านี้เราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการดูแลจัดการสิ่งแวดล้อมได้แล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีหน่วยงานและองค์กรต่างๆค่ะที่เห็นความสำคัญตรงนี้ แล้วก็เดินหน้าต่อไปในทิศทางเดียวกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณร้านอาหารโบราณด้วยค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่รวมถึงแขกรับเชิญทุกท่าน แล้วกลับมาพบกันใหม่ เวลาใหม่วันเสาร์ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ วันนี้ TNN Tech Reports Weekly ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ